มื้อนี้มาตามเจาะนอยพ่อลี มีนอยพิเศษปกติ VIP สถิติกำลังมาแรงกำลังเริ่มเข้าดี จะเป็นตัวใด ลองไปติดตามได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมว่าตามเดินทางของพอลลี่เด้อนะครับ เลข ชุดเจาะ <coughs> พิเศษปกติ VIP นะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
โอ้คือว่าเขาดีแต่ว่าว่านเนี่ย
มันก็เฮากำลังจุนอยู่แหมกำลังจุนว่าวันหนึ่งมันมันออกสลับแม่นบ่ล่ะเฮาพยายามปรับอยู่
เออเออ
แต่ว่าก็เลขมันออกดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอันนั้นซื่อ
เออมันมันจะได้รู้ตำแหน่งที่ถูกต้อง
ครับครับกำลังไล่มันอยู่
ว่านคือว่าลงอยู่ว่ะสองอันผมจะ
ครับครับ
ว่านเขา
เอามาโชว์นะพ่อเอา
อันนี้ของวันที่13ที่ออกผ่านมาบางหนึ่ง
ครับอันนั้นโชว์อันนั้นกี่เนี่ยสีเขานะครับเอาละครับสิบสามอันเนาะ
ครับ13 ที่ผ่านมาครับ
เขาอันใด
อืมแต่สิบเบิ่งนะครับ อ่าพิเศษเท่ากับเขาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
นี่ได้แปดหายเลย
แม่นบ่
โอ้แมนพอมีเนาะตัวนี้เรื่องเนาะตัวนี้เป็นตัวออกด้วยพี่น้องนะครับ
เออ
อืมนี่สี่ศูนย์สองหกแปดอ้าวศูนย์สองของเขาด้วยพี่น้องนะครับ
เอาศูนย์สอง
เออนะครับสามตัวนะครับ พี่น้องเล่นเน็กก็ถึงเราพอลี่
ครับครับ
แล้วก็ออกห้าซีซีห้าหกนะครับห้าหกพี่น้องตรงเลยเพราะได้กลับเลยครับทั้งสองจุดนั่นปะครับมองไงว่าปกติเขาศูนย์สองวีพีเขาห้าหกนะพ่อ
ครับ
บ่ได้กลับค่ะบ่
ครับครับ
เออนะครับโอ้ยสุดยอดเลยของพอดีนะคือว่าเลขหน่อยแล้วก็เขาตรงๆเลยเด้นะครับหรือว่าเขาสองอันเอาลงแล้วก็นะครับเขาดีเขาดีนะกำลังเริ่มแล้วนะวันนี้เริ่มสิจับจุดเดี๋ยวจะน้อยแล้วนะ
ครับ
เริ่มแก้ไขไปนะครับ
มันมันเป็นเลขถอดรหัสนี่ ถึงแม้มันสิมันสิเว้นไปนิดนึงมันก็บ่เว้นโดน
อืม
มันบ่เว้นโดนนะ
ครับ
ถ้าเป็นเลขถอดรหัส
มันแค่ว่ามันเป็นช่วงเขากำลังเริ่มไหม
ครับครับ
พี่น้อง FC ก็อย่าฝ่าสอดใจ
ผู้ผู้ลางคนถอดใจ
อ่า
มันเว้นแป๊บเดียวหั้นเดี๋ยวมันมาโลดเดะ
ครับอย่าไปสอดใจได้อนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงกำลังลองผิดลองถูกกันอยู่
ครับ
นั่งจองใหม่ๆเนาะ
ครับครับ
ธรรมดานะครับสำหรับ
ลูก
การหาแนวทางนะครับ มีเขามีรุดเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพอดีเสียสังเกตดีๆรถนะครับสถิติย้อนหลังก็มีเนาะพอดีเนาะบ่ค่อยรุดโดนเด้
ครับบ่รู้โดนครับ
นะครับเมื่อวานนี่ลาวพัฒนา ก็รู้สึกว่าจะสามตัวได้ว่านเนาะแต่ว่าเพื่อเพื่อจับเอาเองห้องที่มีโชคกันนะครับคือว่ามาแรงเนาะ
ก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆ เพราะว่ามัน
ครับ
มันสิมีการแก้ไขแนวใหม่ไปเรื่อยๆให้เบิ่ง
ว่าไงว่าไงว่าของห้องบ่ได้อยู่นิ่ง
ครับบ่หยุดนิ่งครับบ่หยุดนิ่ง
เออบางคนว่าเออสูตรผู้นั้นสูตรผู้นี้ว่าเขาของห้องมันเป็นสูตร มันเลยบ่นิ่ง
มันบ่แม่นสูตรครับแม่นมันบ่นิ่ง
มันเลยบ่นิ่งนะของห้องเป็นการถอดรหัส
มันอั่น มันมีใช้ไอ้ระบบเดียวกันกับไอ้ดิจิทัลที่เขาออกเลข
ครับ
ของเราก็นับแบบเวลาของดิจิทัลมาออก
อืม
มันก็เลยอั่น
คนละสไตล์เนาะ
แม่นแม่นห่างกันก็ห่างบ่โดนจั่งซี้แหมครับ
ครับ
ทางโลก
แล้วแล้วพอแล้วพอพอลี่จอมากผมสังเกตได้พอลี่
ครับ
ให้เขาสังเกตดีๆเลยพอลี่จะเริ่ม เขาดี เขาเรื่องหน่อยโตก็เขา
แม่น ครับครับ
เพราะว่าเขาถอดมาเขาถอดมาหลายเลย
แม่นแม่น
ถอดมาหน่อยๆแล้วเลข เขาก็อยากเขาดีพร้อม
เราพยายามเบิ่งเอาสถิติมามาไล่เวลาใส่กันนำ
อืม อืมครับแล้วก็
มันก็ รู้สึกว่าสิแม่นอยู่
อืมแล้วก็มีสลับนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ช่วงเริ่มต้นเนาะนะครับก็พยายามศึกษาไปต้องกันเบิ่งไปต้องกันเพื่อความชัดเจนในแนวทางเนาะพอเทียบอื่น
จักหน่อยลงทุนบ่เสียเปรียบเจ้ามือหรอกครับ
ครับก่อนอื่นเขาก็โชว์ชุดร่วมแบบเคยเฮ็ดให้ก่อนเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
อืมอ่ะชุดร่วมเด้อนะครับก็สิมีลาสตาร์เนาะพอลี่เนาะ
ร่วมครับ ครับ
ลาสตาร์เฉพาะกิจกายชาตินะครับหนึ่งแปดเจ็ดหกตัดให้เจ็ดแปดแปดหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่งนะครับทำห้าเลขเบิ้ลนะพี่น้องสองสองเจ็ดเจ็ดด้วยนะพอลี่เนาะ
ครับ ถามหาก็เลยเลยมาให้เลยครับ
มันก็เลขเบิ้ลเนาะ นะครับวันนี้พิเศษปกติวีพี่นะครับสองสามหนึ่งแปดนะครับ ตัดให้ก็คือสองสามสามหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดสามเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาเดี๋ยวเด้อนะครับ แบบปกติแบบเก่าที่พี่น้องเคยเรียนเนาะหมู่บ้าน
แบบแบบร่วมจับเองครับ
ครับแบบร่วมจับเวียงเนาะ
ครับ
หมู่บ้านนี่ซื้อว่าร่วมจะมาเขาเนาะ
ครับ
มาเขาชุดเจาะเนาะพอลี่
ครับ
เอามันนี่กับแจตัวไม่สำหรับชุดร่วมเนาะอืม <coughs> คือว่า ซื้อง่ายนะครับไอ้ซื้อตามพอลี่เนี่ยทั้งซื้อง่ายก็อีกได้สิเดี๋ยวสิแนะนำเคล็ดลับกับวิธีซื้อประหยัดของพอลี่เอาโชว์เลยพอของมือนี่ชุด
มื้อนี้วันที่สิบสี่ครับ
ชุดสิบสี่เนาะเป็นพิเศษปกติ
ครับ
VIP นะครับ อืมถือว่าชุดนี้ละเรียนง่ายนะครับ สังเกตดีนะครับพอลี่บอกเลยเนี่ยสามตัวล่างเนี่ยเขาสามารถเอาไปซื้อก้อนหมูได้เนี่ยเห็นว่า
ครับ
นะครับ พิเศษเอาเบิ่งนะครับพอลี่ให้มาสามตัวสี่เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสี่พี่น้องมาเลยจำมาเล่นครับเนี่ยสี่หนึ่งเนี่ยเห็นว่าครับคู่เนี่ยพองานได้สองคู่เนี่ยเรียนก้อนหมูเลยนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เจ็ดศูนย์นี่ตัวร่วมเนาะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาเบิ่งแบบกันกันครับเดี๋ยวสี่หกเนี่ยเขาก็สี่หกศูนย์หกเนี่ยสามารถเรียนในก้อนหมูเลยนะครับ ชุดล่างเพิ่นเนี่ย
ครับ
สามตัวพอลี่ให้มาศูนย์สี่สี่ส่วนวีพีนี่พอลี่ให้มาแปดแปดหกนะครับเอ้ยแปดแปดเก้าเขาจับมามีเจ็ดแปดแปดห้าเนาะพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เขาเล่นก้อนหมูเลยนะพอลี่เนาะ
ครับ
เป็นชุดล่างกันวะ
หมอนไว้จับไอ้แถวหลังให้เพิ่นบ่นี่
แม่นครับชุดล่าง
ครับครับครับส่วนมากมีเป็นแถวหลังนี่สิเอามาจับเป็นคู่มันมันมักอยากออกไอ้
ครับ
ล่างครับ
ออกล่างมาบนได้อยู่เด้พอลี่ว่านก็ซื้อว่าจะขึ้นบนน้ำอยู่เนาะกับว่ากับบนเนี้ยก็สามารถเล่นล่างเล่นบนแล้วพี่น้องก็แต่ว่าเน้นหนักกับล่างก็ได้นะครับ
เออ๋อครับครับ ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่หมอรวยสิจับเป็นสถิติคู่กับชุดบอลี่เด้สถิติมีบ่กับกับที่พอลี่จับมาเนี่ยมันเข้ากันบ่นะ
ครับ
โอกาสถือหลายๆก็เก่านะครับ เพราะว่ามันเอาสถิติกำกับนํนะครับเอาลงพอลี่นะครับว่า
อ่าสถิตินี่ต้องยกให้หมอรวย
อืมนะครับ
หามาดีอยู่สถิติ
ครับผมทุกอย่างมันมีสถิติของมันนะครับ คือ
ครับ
หวยปีหนึ่งเนี่ยมันออกอย่างเนี้ยเนาะมันสีวันอันนี้ตัวใดเด่นตัวใดอ่อนนั่นสินะมันสิมีให้เฮาเฮ็ดอยู่สำหรับคนมักจดมักหยังก็สิเห็นตัวนี้
อืม
เป็นแนวทางไปนะครับ
ครับ ส่วนมากกันเลขที่เฮ็ดไว้ไปนี่ มันห่างก็บ่ห่างโดนนี่
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นจับในเวลาไล่กันกับของมันเลย
ครับ
มันสิดีกว่าคันห่างก็เที่ยสองเที่ยจั่งซี้แหมออกปั๊บโลดออกกัน
ครับ
แต่ว่าส่วนนั้นซุมหมู่นี้นี่พวกนี้นี่สิบ่ค่อยนะ
ลง
บ่ค่อยห่างบ่คือพวกลาวพัฒนา
อืม เนาะเอารอเบิ่งพี่น้องนะครับ ติดตามดีๆของคนนี้บ่พลาดนะครับ ลงทุนได้เลยนะครับ
ครับ
อืม ให้เฮาคิดจะบอกเบิ่งเลขสามตัวล่างจับเอาเลยนะพอดีเนาะ
ครับครับ
อืม แล้วก็ล่างออกล่างบนเยอะนะครับก็แต่ว่าเน้นล่างเป็นพิเศษหน่อยสำหรับในทางพอลี่
นะล่มจ้ะ
ต้องจบจะหน่อยเด้อนะครับวันนี้
ล่ม
เอาไปถือฝากซองนะ
ฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
FC ก็ทำ
เพื่อจะได้มีกำลังใจหาหวยแม่นๆให้
FC ก็จมมือเอาละฮาพ่อ
อ้าวยามใดสิพ้อเนาะก็ย้อนนั่น
เออเป็นหยังจึงค่อยหาบ่ค่อย
คนติดตามมันช้าแล้ว FC บ่ทันเห็นหมด
อืมเอาโชว์เดี๋ยวพอดีโชว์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 
จั่งซี้ล่ะครับ คนบ่ทันดังครับ
เอาคือหาบ่เห็นวะ
เอามาโชว์มาโชว์อันสมมติอันซื้อช่องแล้วนะ
จะ เมื่อวานบักดิบมาก็ว่าหาบ่เห็นนี่
นะครับ
คนบ่ทันดังครับเบิ่งใหม่
อืมธรรมดาเนาะ
ครับ
ช่วงเห็นไม่เริ่มต้นไม่ก็หาอย่างจะน้อยนะครับ
ครับครับ
คลิปหลายๆนะครับ YouTube จะได้นำทรงนะครับ แต่ว่าเขาก็พยายามพิมพ์มันถูกต้องล่ะ ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อนะครับ หรือให้พิมพ์แอดแม่ตุ๋ยรวยรายวันกันนะครับเบอร์โทรกับประมาณนี้แหละติดต่อมาได้นะเด้อนะครับ อืม
แอดแม่ตุ๋ยรวยรายวันนี่
แต่ว่าอั่น
เห็นเร็วดีกว่าครับ
แต่ว่าลูกชายเฮ็ดมันก็ว่าก็เห็นอยู่ตลอดอยู่เดะเขาคือว่าบ่เห็นเขาเฮ็ดบ่เป็น
อืมเนาะ เพราะคนที่ตามแล้วถ้าคนที่ตามแล้วมันก็พอง่ายนะแต่ว่าผู้ที่ติดตามมันจะหาอย่างนิดนึงนะครับก็พิมพ์มันถือเนาะมันก็จะหาง่ายขึ้นนะครับเนาะเขาพิมพ์ไปแล้วเห็นบ่เห็นเขาก็เรียนจะน้อยนะครับ <coughs> ยูทูบบางครั้งมันสิตัวใดเขาเด่นก้อนเขาสิขึ้นก้อนนะตัวใดเด่นเด่นหลังเขาก็เห็นลงทีหลังเขาคือต้องเขาสิคือพิมพ์หาแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนหาจะน้อยนะ
ครับครับ ครับครับ
นะครับแต่จะพอเนาะเอานะครับก่อนจะเฮ็ดจังไดก็สรุปนะเอาพอดีโชว์อันเรียกร่วมก่อนแต่สรุปมาเด้อพี่น้องนะครับเนาะ
เป็นของวันเลขร่วมของวันที่สิบสี่
อ่าแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับเรียกร่วมเนาะ
เลขจับเองบ่ต้องฝันครับ
อืมนี่ชุดร่วมทั้งหมดเลยนะครับ
นะครับ
อืม พี่น้องก็จะคุ้นตายดอกนะครับเรียกร่วม เอาพอรีบวันนี้โชว์ชุดเจาะนะครับ ปกติพิเศษปกติ VIP ได้นะครับ อืม
เลขมาแรงบ่ต้องฝันครับ
ครับ ตามนี้เด้อนะครับ เอาพอรวยเถอะพิเศษเด้อนะครับ พอที่จับสามตัวสี่เจ็ดศูนย์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จับสามตัวสองตัวเนาะ
ครับ
คือสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ปกติพอที่จับศูนย์สี่สี่ตัดให้สี่หกศูนย์เอ้หกศูนย์ศูนย์สี่เนาะ
ครับ
วีพีเนี่ยกับแปดแปดเก้านะครับ จับให้กับเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแปดห้าพี่น้องบ่รู้ว่าจะเล่นตัวใดลงทุนเป็นตัวแรก เบิ้งสามชุดตัวมันสิได้ครับเนี่ย
ครับ
นี่สามชุดเนี่ยของพอลี่เนี่ย
ครับแม่นครับแม่น
นี่จับในนี่เล่นนะครับ จับดีๆไม่ชิดสิสามตัวเนาะซึ่งมือว่านนี่จะกาชาติเขาสามตัวในว่านน่ะนะครับเอาขอบคุณพอลี่หลายไอ้ซี่ชงมานำสำหรับเด็กจอนน้อยนะครับ พิเศษปกติ VIP ได้นะครับเอาโชคๆกันมาครับ สวัสดีครับ
ครับ